สอนวาดบลิสจาก The Powerpuff Girl by Yuki Misa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดวงกลมขึ้นมาเป็นส่วนหัวอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเติมดวงตานะคะ ด้วยการวาดรูปวงกลม ใหญ่และเล็กตามลำดับนะคะ จากนั้นวาดปากค่ะ และลิ้น จากนั้นก็วาดลูกตาด้านในนะคะ จะค่อนข้างโตหน่อยเนาะ เป็นรูปโค้งซ้อนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นขีดเส้นโค้งมาให้สุดหน้าเลยค่ะ เพื่อเป็นแนวผมหน้าม้า และใส่รายละเอียดทีหลังแบบนี้นะคะ จะทำให้เราวาดง่ายขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้จะใส่ที่คาดผมที่มีรูปหัวใจตรงนี้นะคะ ต่อมาวาดลำตัวลงมาค่ะ วาดเสื้อนะคะ มีกระโปรงแบบนี้ค่ะ วาดขาค่ะ เขียนโค้งยาวลงมาแบบนี้นะคะ สองข้างค่ะ จากนั้นวาดรองเท้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ขากางเกง แล้ววาดแขนค่ะ โผล่ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดผมค่ะ ผมจะยาวลงมา ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ เราจะวาดเส้นโค้งก่อน และโค้งใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ ให้จรดกันแบบนี้ เสร็จแล้วเรามาวาดรายละเอียดตัวเส้นผมที่เป็นแฉกๆแยกออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้วาดแล้วเส้นไม่เบี้ยวเนาะ โอเค ทีนี้ใส่ริ้วไฮไลท์ผมนะคะ ตรงผมหน้าม้าแล้วก็ตรงผมด้านหลังค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีเป็นพวกดินสอสีไม้ก็ใช้ได้นะคะ ก็ ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลยค่ะ ไปลุยกันเลย ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียด ก่อนที่จะแยกย้ายกันไประบายสีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Bliss หรือ Blisstina ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ